ยางเพลากลางนะคะ ยางเพลากลาง S250 นะคะ ISUZU L นะคะ KS21 นะคะ ISUZU เนาะ เดี๋ยวนะคะ มาดูกันเพราะว่ารู้สึกว่า S250 นี้จะมีอยู่ หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเทียบดู ต้องขอเทียบนะคะตัวอย่างสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าสั่งไปแล้วไม่เหมือนนี่แบบมีผลเสียเยอะมากนะคะ ในการสั่ง ซื้อออนไลน์นะคะ วัดเอาให้ชัวร์ๆก่อน โอเคนะคะ หน้าตาแบบนี้เนาะ รูในโดยประมาณ 32 มิลนะคะ ตรงลูกปืนนะคะ ถ้าเป็นซีลเหรอ ถ้าเป็นซีลก็ประมาณ 38.5 มิลนะคะ ถ้าเป็นช่วงซีลเนาะ แล้วก็ความหนา 46 มิลนะคะ หน้ากว้าง 124 มิลนะคะ ความสูง 121 มิลค่ะ